ผมวาดแบบ พี่วาดแบบสี่คนได้ปะ
ก็มันจะเล็กอะ
เล็กก็ไม่เป็นไรนี่ เอาว่าเดี๋ยววาดสี่คน
ก็คนได้ยี่ห้าบาทก็คน
ได้นั่นแหละก็คนละยี่สิบห้าบาทไงก็รูป วาดสี่คนอยู่ในรูปเดียวกัน พี่ขอนั่งนะใครจะยืนก็ยืน มาถึงว่า ใครขับไม่ได้ เพื่อนหมดเลย
ไม่ได้ถือให้เพื่อนไป
เพื่อน
หนูไม่เพื่อน
จะว่าตัวเองแล้วก็ตกมาของ
ไม่ว่าแต่
เมื่อก่อนทำหัวตรงนั้น เนี่ยตรงเนี้ย ที่เขาวาดปากสวย ปากตัวจริงไม่โตนะ
ไม่อยู่เลยอ่ะ เงินหนึ่งหมดแล้ว
โอ้ย โอ้ยหน้าผู้ดีมากเลย จริงโคตรชาวเขา อันนี้พี่พี่เขาวาดเอาใจมากนะ
เขาสะท้อนมาจากตัวจริงพี่
นี่คือดูแบบเป็นผู้ดีล้านนา ซึ่งความจริงแล้วมาจากกะเหรี่ยงเลย เข้าเมืองเฉย
เด็กชาวเขา นึกว่าตัวเราค่ะ
โอ้โหนี่เกิดพี่เขาเขียนปิ่นปักผมให้นะโหใช่เลย
จริงอ่ะ
ไม่ได้ใช้กันเมืองเขาเรียกว่าปากกยอ ขอโทษ
เด็กดอยเด็กดอย
ชื่อน้องอะไร
ปูนิ่มค่ะ
นุ่มนิ่มเหรอ
ปูนิ่มค่ะ
ปูนิ่ม
ปูนิ่มจะได้ไม่ต้องแกะกระดอง
เคี้ยวได้เลย
เดี๋ยวได้เลย
นี่เอ่อนี่เห็นว่าเชียงใหม่มาจากจังหวัดอะไร
ชลบุรีค่ะ
เป็น
โอ้โหดูแบบดูหยิ่งมากอะรูปดูแบบโอ้โหมีคุณค่า
เดี๋ยวหนูจะดูต่อไปแล้วหนูจะเห็นว่า
ไม่ต้องไม่ต้อง เอาไปคนต่อไป